เหนื่อยไหมครับ กับการประคองความดี ในวันที่ดูเหมือนฟ้าดินจะไม่รับรู้ เคยไหมที่ต้องกลืนก้อนสะอื้นลงคอ ในขณะที่มองเห็นคนที่ทำร้ายจิตใจเรา คนที่คดโกง กลับยืนยิ้มหัวเราะอยู่บนกองเงินกองทองอย่างมีความสุข ภาพเหล่านั้นมันบีบหัวใจ จนบางครั้งเราเผลอถามตัวเองด้วยความน้อยใจว่ากฎแห่งกรรมลืมทำงานไปแล้วหรือเปล่า แต่คุณผู้ฟังครับ ความเงียบของกฎแห่งกรรม ไม่ได้แปลว่าว่างเปล่า พระพุทธองค์ทรงเปรียบผลกรรมเหมือนเถ้าถ่านที่ไฟยังไม่มอด วันนี้ผมไม่ได้จะพาคุณมาฟังนิทานปรัมปรา แต่จะพาคุณดำดิ่งไปสู่ความลับของเวลา ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ถึงคนที่มีกรรมหนัก ว่าทำไมนรกในใจถึงน่ากลัวกว่านรกใต้ดิน และทำไมรอยยิ้มของคนชั่วถึงเป็นเพียงภาพลวงตาก่อนพายุใหญ่จะมาถึง ถ้าคุณกำลังท้อแท้ ขอเวลาให้คลิปนี้เป็นคำตอบที่กอบกู้ศรัทธาในหัวใจคุณกลับคืนมา และนี่คือ 20 ข้อเท็จจริงที่จะเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณไปตลอดกาล เชิญรับฟังครับ สมมุติว่าเรานั่งอยู่เบื้องหน้าพระพักตร์อันเปี่ยมด้วยเมตตา และเราได้เอ่ยถามพระองค์ด้วยเสียงที่สั่นเครือว่า ข้อที่หนึ่ง ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า คำว่ากรรมหนักที่พระองค์ตรัสถึงนั้น แท้จริงแล้วมันคืออะไรหรือพระเจ้าค่ะ มันต่างจากความผิดพลาดทั่วไปที่เราทำกันทุกวันอย่างไร และหากพระองค์ทรงตอบ พระสุรเสียงนั้นคงกังวานลึกเข้าไปในใจเราว่า ดูก่อน เธอจงมองดูหินก้อนใหญ่ที่วางอยู่ตรงนั้น กรรมทั่วไปเปรียบเหมือนเมล็ดทรายที่โปรยลงน้ำย่อมค่อยๆจมลง แต่กรรมหนักนั้นไซร้เปรียบเสมือนศิลาแท่งทึบที่ถูกทุ่มลงมหาสมุทร มันจะแหวกสายน้ำดิ่งลงสู่ก้นบึ้งทันที ไม่มีสิ่งใดต้านทานแรงดึงดูดนั้นได้ มันคือการกระทำที่สะเทือนถึงรากฐานแห่งความเป็นมนุษย์อย่างรุนแรงที่สุด ข้อที่สอง แล้วกรรมเช่นไรหรือพระเจ้าค่ะ ที่เปรียบเหมือนศิลาแท่งทึบนั้น เหตุใดจึงมีน้ำหนักมากมายถึงเพียงนี้ กรรมนั้นมีห้าประการ คือการปลิดชีพมารดา การปลิดชีพบิดา การปลิดชีพพระอรหันต์ผู้บริสุทธิ์ การทำให้พระพุทธเจ้าห้อเลือด และการยุยงสงฆ์ให้แตกแยก เหตุที่มันหนักหนา เพราะผู้ถูกกระทำนั้น คือผู้มีพระคุณสูงสุด และผู้มีคุณธรรมสูงสุด เปรียบเหมือนเธอทุบทำลายเสาหลักที่ค้ำจุนโลกและชีวิตของเธอเอง เมื่อเสาหลักพังทลาย จิตวิญญาณของผู้กระทำย่อมพังทลายลงในวินาทีนั้นเอง ข้อที่ 3 ข้าแต่พระองค์ ผู้คนมากมายสงสัยเหลือเกินว่า คนที่ทำกรรมหนักปานนี้ เขาจะได้รับผลเมื่อไหร่ ทำไมบางคนยังดูสุขสบายดี เธออย่าได้วางใจในภาพที่เห็นเลย ธรรมชาติจัดลำดับไว้ชัดเจนแล้ว กรรมหนักนี้เป็นครุกรรม คือกรรมที่รุนแรงที่สุด มันจะไม่ต่อคิว ไม่รอเวลา ทันทีที่ลมหายใจสุดท้ายของเขาขาดห้วงลงในชาตินั้น ผลแห่งกรรมหนักจะแทรกแซงทุกกรรมอื่น แล้วผลักส่งเขาดิ่งสู่นรกภูมิทันที ในวินาทีถัดไป ไม่มีช่องว่างให้ได้พักหายใจแม้แต่น้อย ข้อที่ 4 ถ้าหากเขาสำนึกผิดเล่าพระเจ้าค่ะ หากเขาหันมาสร้างวัดวาอารามใหญ่โต จะช่วยลบล้างบาปหนักนี้ได้หรือไม่ น้ำในตุ่มไม่อาจดับไฟป่าที่โหมกระหน่ำได้ฉันใด บุญกุศลที่ทำภายหลังก็ไม่อาจปิดกั้นทางสู่อบายของกรรมหนักได้ฉันนั้น ดูอย่างพระเจ้าอชาตศัตรูเถิด แม้นภายหลังจะศรัทธาในตถาคตเพียงใด แต่กรรมที่ปลงพระชนม์บิดานั้นได้ตัดรากเหง้าแห่งมรรคผลไปเสียแล้ว เขาทำได้เพียงบรรเทาความทรมานลงบ้าง แต่ไม่อาจหนีพ้นกรงขังที่เขาสร้างขึ้นเองได้ ข้อที่ 5 หมายความว่าเขาต้องรอให้ตายก่อนหรือ จึงจะเริ่มชดใช้ ระหว่างที่มีชีวิตอยู่ เขาจะไม่รู้สึกอะไรเลยหรือ เปล่าเลย นรกไม่ได้เริ่มที่หลังความตาย แต่จะเริ่มที่ใจทันทีที่ลงมือทำ ความร้อนรุ่ม ความหวาดระแวง ความกินไม่ได้นอนไม่หลับ นั่นคือเปลวไฟแรกที่แอบเลียจิตใจของเขา เขาอาจจะนั่งอยู่บนบัลลังก์ทองคำ แต่ในใจของเขาร้อนรนเหมือนนั่งอยู่บนกองฟืน นี่คือผลกรรมที่ให้ผลทันตาเห็น โดยไม่ต้องรอใครมาพิพากษา ข้อที่ 6 ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพเจ้ายังเห็นพวกเขายิ้มแย้ม หัวเราะร่าเริง ท่ามกลางบริวารมากมาย รอยยิ้มนั้นเป็นของจริงหรือ นั่นคือรอยยิ้มของคนบ้า รอยยิ้มของคนที่มองไม่เห็นเพดานบ้านที่กำลังถล่มลงมา ความสุขที่เธอเห็นเป็นเพียงบุญเก่าที่เปรียบเหมือนร่มเงาไม้ที่ยังเหลืออยู่เพียงน้อยนิด แต่รากของต้นไม้นั้นเน่าสนิทแล้ว รอเพียงลมพัดวูบเดียว ทุกอย่างจะพังครืนลงมา แล้วรอยยิ้มนั้นจะเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องที่ยาวนานที่สุด ข้อที่ 7 สิ่งที่ทำให้กรรมหนัก มันหนักที่การกระทำหรือหนักที่ใจกันแน่พระเจ้าค่ะ ตถาคตกล่าวว่า เจตนาคือตัวกรรม การกระทำทางกายเป็นเพียงปลายเหตุ แต่ต้นเหตุคือจิตที่มีโทสะรุนแรง มืดบอด และอาฆาตมาตร้าย ยิ่งเจตนารุนแรงเท่าไหร่ หินก้อนนั้นก็ยิ่งหนักเท่านั้น น้ำหนักของกรรม ชั่งตวงวัดด้วยความมืดดำในใจของผู้กระทำเอง ข้อที่ 8 แล้วถ้าเขาทำไปเพราะความไม่รู้ล่ะพระเจ้าค่ะ เขาไม่รู้ว่าเป็นบาปมหันต์ เขาจะยังได้รับโทษหนักหรือไม่ เธอลองตรองดูเถิด ระหว่างคนที่รู้ว่าก้อนถ่านไฟนั้นร้อน กับคนที่ไม่รู้ ใครจะกำก้อนถ่านนั้นแน่นกว่ากัน คนที่ไม่รู้ย่อมกำเต็มมือ ย่อมถูกเผาไหม้รุนแรงยิ่งกว่า ความไม่รู้ไม่ใช่ข้ออ้างของกฎธรรมชาติ แต่มันคือความมืดบอดที่ทำให้อันตรายยิ่งกว่าเดิม ข้อที่ 9 ทำไมหนอแผ่นดินไม่สูบพวกเขาไปเสียเดี๋ยวนี้ ทำไมธรรมชาติถึงใจเย็นนัก ธรรมชาติไม่ได้ใจเย็น แต่ธรรมชาติมีความเที่ยงตรง เมล็ดพืชมีพิษที่เราฝังลงดิน วันนี้อาจยังไม่เห็นต้น แต่มันกำลังหยั่งรากลึกอยู่ใต้ดินอย่างเงียบเชียบ รอวันที่ความชื้นพร้อม แสงแดดพร้อม มันจะแทงยอดออกมาพร้อมพิษสงร้ายกาจ เวลาคือเครื่องบ่มเพาะผลกรรมให้สุกงอม เพื่อให้รสชาติแห่งความทุกข์นั้นชัดเจนที่สุด ข้อที่ 10 กรรมหนักนี้จะติดตามเขาไปนานแค่ไหน มีที่ไหนไหมที่เขาจะหนีพ้น ในอากาศ กลางมหาสมุทร หรือซอกเขา ไม่มีที่ใดที่ความตายและผลกรรมจะตามไปไม่ถึง กรรมหนักเปรียบเสมือนสุนัขล่าเนื้อที่ดุร้ายที่สุด มันจะไม่เห่ากระโชกให้รู้ตัว แต่มันจะวิ่งไล่ตามเงียบๆ จ่ออยู่ที่คอหอย และทันทีที่บุญเก่าหมดลง มันจะกระโจนเข้าใส่ทันที ไม่มีสินบนใดๆจะหยุดยั้งมันได้ ข้อที่ 11 แล้วจะมีวันสิ้นสุดไหมพระเจ้าค่ะ หรือต้องชดใช้ไปชั่วนิรันดร์ สังสารวัฏนั้นยาวนานจนน่าสังเวช แต่ทุกอย่างล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป แม้แต่การชดใช้กรรมในนรกก็มีวันสิ้นสุดเมื่อหมดวาระ แต่ทว่าระยะเวลานั้นยาวนานเหลือเกิน ยาวนานจนลืมความเป็นมนุษย์ กว่าจะได้กลับมาเกิดเป็นคนอีกครั้ง ยากยิ่งกว่าเต่าตาบอดที่โผล่ขึ้นมาเจอห่วงยางกลางมหาสมุทร ข้อที่ 12 สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของการทำกรรมหนัก คือความเจ็บปวดทางกายใช่ไหมพระเจ้าค่ะ ไม่ใช่หรอก ความเจ็บปวดทางกายเป็นเพียงเปลือกนอก สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการปิดกั้นปัญญา จิตที่หยาบช้าจากกรรมหนัก จะไม่สามารถรองรับความดีงามใดๆได้อีก เหมือนคว่ำขันลงกลางสายฝน ต่อให้ตถาคตเทศนาธรรมวิเศษเพียงใด เขาก็ไม่อาจเข้าใจ ไม่อาจบรรลุธรรมได้ นี่คือความสูญเสียโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการเกิดมา ข้อที่ 13 เมื่อข้าพเจ้าเห็นจุดจบของพวกเขา ข้าพเจ้าควรจะรู้สึกอย่างไร สมน้ำหน้าให้สาสมใจดีไหม ดูก่อน เธออย่าได้เอาน้ำมันราดลงบนกองไฟเลย การสะใจคือการจุดไฟเผาใจตนเอง จงมองด้วยความสังเวชและเมตตาเถิด มองให้เห็นสัจธรรมว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม และเตือนตนเองว่าอย่าได้ก้าวพลาดลงไปในเหวเช่นนั้นเลย ข้อที่ 14 ในทางตรงกันข้าม มีกรรมหนักฝ่ายดีบ้างไหมพระเจ้าค่ะ อะไรที่แรงพอจะสู้กับความชั่วได้ มีสิ นั่นคือการเจริญสมาธิภาวนา จนจิตแน่วแน่ถึงขั้นฌานสมาบัติ นี่คือครุกรรมฝ่ายกุศล มีพลังแรงกล้า ส่งผลให้ไปเกิดในพรหมโลกทันทีเช่นกัน จิตที่ฝึกดีแล้ว คือพลังเดียวที่จะยกใจให้ลอยสูง เหนือแรงดึงดูดของกิเลสทั้งปวง ข้อที่ 15 ใครกันหนอ เป็นผู้จดบันทึกบัญชีหนังหมาของคนชั่วเหล่านี้ ยมบาลหรือ ไม่มีใครจดบันทึกได้ละเอียดเท่ากับจิตของเขาเอง จิตเป็นธาตุรู้ที่บันทึกทุกเจตนา ทุกการกระทำ ทุกความรู้สึก ลงในภวังค์จิตอย่างซื่อสัตย์ ต่อให้เขาหลอกคนทั้งโลกได้ แต่เขาหลอกผู้บันทึกที่อยู่ในใจเขาไม่ได้ เมื่อถึงเวลาจิตดวงนี้แลจะฉายภาพการกระทำทั้งหมดให้เขาดูเอง ข้อที่ 16 แล้วในวาระสุดท้าย ก่อนที่ลมหายใจจะดับลง คนมีกรรมหนักจะเห็นอะไร เขาจะเห็นกรรมนิมิต ภาพความชั่วที่เคยทำ เลือดที่เคยหลั่ง เสียงร้องขอชีวิตที่เคยเพิกเฉย จะย้อนกลับมาฉายชัด เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน จิตจะเศร้าหมอง หวาดกลัว ทุรนทุราย และความหมองไหม้นั้นเอง คือแรงส่งสุดท้ายที่ถีบส่งเขาให้ร่วงหล่นลงสู่อบายภูมิ ข้อที่ 17 แล้วคนรอบข้างเขาเล่า ลูกเมีย บริวาร ต้องมารับผลกรรมหนักนี้ด้วยหรือไม่ สัตว์โลกมีกรรมเป็นของของตน ใครทำคนนั้นรับ แต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่า การอยู่ร่วมกันเหมือนต้นไม้ที่รากเกี่ยวพันกัน เมื่อต้นหนึ่งล้ม ย่อมดึงดิน ดึงหญ้ารอบข้างให้สั่นสะเทือน ผลกระทบทางโลกย่อมมี แต่ผลทางธรรมนั้นแยกขาดจากกัน จิตของใครก็เป็นภาระของคนนั้น ข้อที่ 18 เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเมื่อไหร่กรรมจะหมด การคำนวณวันเวลานั้นเป็นเรื่องเกินวิสัย และไม่มีประโยชน์ที่จะรู้ สิ่งที่เธอควรรู้มีเพียงอย่างเดียว คือการตัดวงจร ถ้าเธอหยุดเติมเชื้อไฟ ไฟย่อมมอดลงสักวัน อย่ามัวถามว่าเมื่อไหร่จะจบ แต่จงถามตัวเองว่า วันนี้หยุดสร้างเหตุแห่งทุกข์แล้วหรือยัง ข้อที่ 19 หากข้าพเจ้าหรือใครสักคนเคยเผลอทำผิดพลาดไปในอดีต จะทำอย่างไรให้ใจไม่จมอยู่กับความกลัว อดีตคือสิ่งที่ตายไปแล้ว อนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง จงอยู่กับปัจจุบันขณะเถิด ให้สติตื่นรู้อยู่ที่ลมหายใจนี้ การมีสติรู้ทัน คือเกราะป้องกันเดียวที่จะกั้นใจไม่ให้ไหลไปตามอำนาจกรรมเก่า แม้ร่างกายจะเจ็บปวดตามวิบาก แต่ใจที่ฝึกดีแล้วจะเป็นอิสระและไม่ทุกข์ร้อนไปด้วย ข้อที่ 20 สุดท้ายนี้ พระองค์ทรงมีสิ่งใดจะฝากถึงพวกข้าพเจ้า ผู้ที่ยังต้องเวียนว่ายอยู่ในโลกที่โหดร้ายใบนี้ ดูก่อน ตถาคตไม่ได้บอกเรื่องกรรม เพื่อให้พวกเธอหวาดกลัวจนสติแตก แต่บอกเพื่อให้พวกเธอไม่ประมาท ชีวิตนี้น้อยนัก สั้นนัก เหมือนหยาดน้ำค้างบนยอดหญ้า อย่ามัวเสียเวลาไปจับผิด หรือน้อยใจในโชคชะตาของผู้อื่น แต่จงใช้เวลาที่เหลืออยู่นี้เร่งทำความดี ชำระจิตของตนให้ขาวรอบ เพราะนั่นคือสมบัติเดียวที่จะติดตามเธอไป และพาเธอข้ามพ้นห้วงทุกข์นี้ได้อย่างแท้จริง คุณผู้ฟังครับ จากการสนทนาด้วยใจ กับพระพุทธองค์ในวันนี้ เราคงได้เห็นความจริงที่กระจ่างชัดแล้ว คำถามที่ว่า คนที่มีกรรมหนัก จะได้รับผลเมื่อไหร่ คำตอบไม่ใช่เรื่องของวันที่ เดือนหรือปี แต่มันคือทันทีในความรู้สึก และแน่นอนในความเป็นจริง ขอสรุป 20 สาระสำคัญสั้นๆ เพื่อให้คุณนำไปใช้เตือนใจครับ 1. กรรมหนักคือหินศิลาที่จมดิ่งทันที ไม่ใช่เมล็ดทราย 2. กรรมหนักเกิดจากการทำลายผู้มีพระคุณสูงสุด 3. แซงคิวทุกกรรม ให้ผลทันทีหลังความตาย 4. บุญอื่นไม่อาจลบล้าง ทำได้เพียงผ่อนหนักเป็นเบา 5. นรกเริ่มที่ใจอันร้อนรุ่ม ตั้งแต่ยังมีชีวิต 6. รอยยิ้มคนชั่ว คือภาพลวงตาก่อนตึกถล่ม 7. เจตนาที่มืดดำ คือตาชั่งวัดน้ำหนักกรรม 8. ความไม่รู้ยิ่งทำให้กรรมรุนแรงเพราะขาดความระวัง 9. ผลกรรมรอเวลาสุกงอม เหมือนพิษร้ายที่สะสม 10. มันติดตามเราไปเหมือนเงา และสุนัขล่าเนื้อ 11. ยาวนานทรมาน แต่สิ้นสุดได้เมื่อหมดเชื้อ 12. ผลร้ายที่สุดคือการปิดตามิตร ปิดทางนิพพาน 13. จงมองคนชั่วด้วยความสงสาร อย่าซ้ำเติม 14. จิตที่เป็นสมาธิ คือกรรมหนักฝ่ายดีที่ช่วยยกใจ 15. จิตของเราคือสมุดบัญชีกรรมที่โกงไม่ได้ 16. ภาพก่อนตายจะเป็นตัวตัดสินภพภูมิหน้า 17. ใครทำใครได้ กรรมไม่สามารถโอนให้กัน 18. อย่ามัวนับวันหมดกรรม แต่จงหยุดก่อกรรมใหม่ 19. อยู่กับปัจจุบัน คือทางรอดเดียวจากอดีต 20. รู้เรื่องกรรมเพื่อความไม่ประมาท ไม่ใช่เพื่อกลัว ท้ายที่สุดนี้ ไม่ว่าโลกภายนอกจะดูไม่ยุติธรรมเพียงใด ขอให้คุณมั่นใจในกฎแห่งการกระทำ อย่าให้ความชั่วของคนอื่นมาเหนี่ยวรั้งความดีในใจคุณ จงเป็นเหมือนดอกบัว แม้นจะเกิดในโคลนตม แต่ก็ไม่ยอมเปื้อนโคลน และเบ่งบานรับแสงตะวันด้วยจิตใจที่เบิกบาน ขอให้ทุกท่านเป็นผู้มีสติ มีปัญญา และมีหัวใจที่เหนือกว่ากรรม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ